สะพรึงอยู่เบื้องหลัง เมื่อความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนในงานเลี้ยง ศักดิ์ศรีที่เขาสร้างมาด้วยคำโกหก พังทลายลงในพริบตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทั้งบ้านต้องกลายเป็นเวทีแห่งความโกลาหล เมื่อความจริงถูกเปิดเผย บ้านที่ลูกเขยอวดว่าเป็นของตัวเองแท้จริงแล้วใครคือเจ้าของ เสียงรองเท้าหนังของชายหนุ่มกระทบพื้นหินอ่อนอย่างมั่นใจ เขาเดินพาญาติและแขกเหรื่อเข้ามาภายในบ้านหลังใหญ่ที่หรูหรา แชนเดอเลียคริสตัลระยิบระยับเหนือศีรษะ กลิ่นหอมของดอกลิลลี่สดใหม่โชยออกมาจากแจกันกลางห้องโถง เขาเชิดหน้าพูดด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความภาคภูมิ บ้านหลังนี้คือผลงานแห่งความสำเร็จของผมเอง แขกต่างพยักหน้าชื่นชมและมองรอบๆด้วยความทึ่ง ผนังสีขาวสะอาดตาพื้นไม้ขัดเงาจนสะท้อนแสงไฟ หญิงสาวคนหนึ่งยืนเงียบอยู่ตรงมุมห้อง เธอคือแม่ยายของชายหนุ่ม สายตาของเธอจับจ้องทุกถ้อยคำที่เขาพูด หัวใจเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกครั้งที่เขาเอ่ยอวดอ้าง เสียงหัวเราะของแขกค่อยๆแผ่วลง เมื่อผู้สูงวัยเดินก้าวออกมาช้าๆ ราวกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป สายตาทุกคู่หันไปที่เธอ แม่ยายหันมามองลูกเขยตรงๆ ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด เธอพูดออกมาเบาๆแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน บ้านหลังนี้ไม่เคยเป็นของเธอ เสียงรอบข้างเงียบลงทันที หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เหงื่อเย็นเริ่มไหลตามไรผม แสงไฟคริสตัลที่เคยสวยงามกลับดูพร่ามัว แขกหลายคนมองหน้ากันด้วยความสงสัย ร่างกายของเขาแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกคำพูดที่เคยเปล่งออกมาเมื่อครู่ก้องสะท้อนในหัว แต่กลับกลายเป็นมีดแหลมที่ทิ่มแทงตัวเอง แม่ยายหันไปทางแขกที่ยืนอึ้ง เธอเอ่ยเสียงเรียบแต่ทรงพลัง ที่แห่งนี้เป็นสมบัติของครอบครัวฉัน เขา เพียงแค่คนอาศัย เสียงสูดหายใจดังแผ่วของผู้คนในห้อง ทุกคู่ตาจับจ้องมาที่ชายหนุ่ม เขารู้สึกว่าพื้นไม้ที่เคยเงางามกำลังโอบรัดข้อเท้าไว้ ห้องโถงที่กว้างขวางบัดนี้กลับแคบลงจนแทบหายใจไม่ออก เขาเริ่มกระพริบตาถี่ๆ พยายามหาคำพูดมาปกป้องตัวเอง แต่ลำคอเหมือนถูกบีบรัด เสียงทุกถ้อยคำติดขัดอยู่ในลำคอ แขกบางคนเริ่มกระซิบกระซาบ สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ความเงียบหนาหนักแทรกด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ราวกับกำลังรุมประณามโดยไม่ใช้ถ้อยคำ แม่ยายยืนนิ่ง แววตาของเธอเหมือนมองทะลุเกราะป้องกันทั้งหมด ใบหน้าของเธอสงบแต่เย็นชา ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นเริ่มเปิดเผย เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระทบกับพื้นไม้ดังสะท้อน เสียงนั้นก้องไปทั่วห้องโถง เหมือนเสียงตอกย้ำความผิด มือของเขาเริ่มสั่น เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงข้างแก้ม เขาพยายามยกมือขึ้นเช็ดแต่กลับทำให้ทุกคนสังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความมั่นใจที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้น สายตาของภรรยายืนอยู่ไม่ไกล เธอมองเขาด้วยความตกตะลึง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่เปล่งเสียงใดออกมา ความเงียบของเธอกลับทำให้เขาหวาดหวั่นยิ่งกว่าเสียงตำหนิ แขกผู้หญิงคนหนึ่งเผลอยกมือขึ้นปิดปาก ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ความจริงตรงหน้าทำลายภาพลักษณ์ที่เคยงดงาม ไฟจากแชนเดอเลียยังคงส่องสว่าง แต่แสงกลับไม่อบอุ่นอีกต่อไป ทุกเงามืดที่ทอดลงบนผนัง ดูเหมือนกำลังบีบคั้นหัวใจของชายหนุ่ม เขาสูดหายใจแรงๆ พยายามรวบรวมสติที่แตกกระจาย เสียงหัวใจดังตุบๆจนแทบกลบเสียงรอบข้าง ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการ แม่ยายยังคงยืนสงบ เธอเอียงหน้ามองเขาเล็กน้อย แววตานั้นไม่ใช่เพียงการเปิดโปง แต่เป็นการตัดสินที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ภรรยาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงส้นรองเท้าของเธอดังก้องในห้องที่เงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ราวกับเวลาหยุดเดิน เธอยืนตรงหน้าสามี ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยคำถาม มือเล็กๆกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เธอเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น คุณ ทำไมต้องโกหก เสียงนั้นเหมือนคมมีดเฉือนกลางอากาศ มันแทรกเข้าไปในอกของเขา ความเจ็บปวดพุ่งวาบจนแทบทรุด ดวงตาของเขาสั่นไหวอย่างควบคุมไม่อยู่ แขกบางคนเบือนหน้าหนี บางคนยังจ้องมองอย่างไม่ลดละ ห้องที่เคยเป็นเวทีโออา กลับกลายเป็นห้องพิพากษา เขาอ้าปากจะพูด แต่เสียงแหบแห้งแทบไม่ออกมา ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน เพียงสายตาของทุกคนก็ทำให้เขาอับจนหนทาง มือที่เคยยกอย่างมั่นใจตอนนี้สั่นเทา เขามองรอบๆอย่างไร้ที่พึ่ง กำแพงสูงของบ้านหรูกลับกลายเป็นกรงขัง ไม่มีทางหนีจากสายตาของความจริง แม่ยายก้าวเข้ามาอีกก้าว ทุกเสียงหยุดชะงัก เธอพูดออกมาชัดถ้อยชัดคำ ความจริงถึงเวลาเปิดเผยแล้ว บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับ อากาศหนาวเย็นขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ชายหนุ่มตัวสั่นเล็กน้อย ในใจของเขารู้ดีว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย ชายหนุ่มยืนนิ่ง สายตาของเขากวาดไปทั่วห้อง แต่ไม่พบที่ใดให้หลบซ่อน ทุกมุมเต็มไปด้วยสายตาที่กดดัน แม่ยายหยุดอยู่ตรงหน้า เธอหายใจช้าๆ น้ำเสียงเธอนิ่งเหมือนผืนน้ำที่ไร้คลื่น แต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจต่อต้าน บ้านหลังนี้เธอเอ่ย เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถง ถูกซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเข้ามาในชีวิตครอบครัวนี้ เอกสารทุกอย่างอยู่ในมือฉัน ชายหนุ่มสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงขึ้น ขาแข็งจนก้าวไม่ออก ริมฝีปากเริ่มซีดลง เสียงกระซิบของแขกดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคำพูดเหมือนกรงเล็บคมกริบ แทงเข้ามาในหูของเขา ไม่อาจปิดกั้นหรือหลีกหนี เขาพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่เสียงที่ออกมาแห้งแล้ง เหมือนเสียงไม้แตกหัก ไร้ซึ่งพลังและความมั่นใจ ภรรยายกมือแตะอกตัวเอง เธอหายใจติดขัด ดวงตาของเธอเริ่มเอ่อด้วยน้ำตา คำโกหกที่ได้ยินทำให้หัวใจแหลกสลาย คุณใช้บ้านนี้ หลอกทุกคน เสียงของเธอสั่น แต่น้ำหนักของคำพูดเหมือนค้อนกระแทก ทุกคนหันมามองชายหนุ่มอย่างพร้อมเพรียง ชายหนุ่มพยายามเอื้อมมือไปหาเธอ แต่เธอก้าวถอยหลัง ราวกับกลัวการสัมผัสนั้น ช่องว่างระหว่างกันกว้างขึ้นทุกขณะ แม่ยายหันไปทางแขก เธอพยักหน้าเบาๆ ร่างสูงใหญ่ของคนรับใช้เดินออกมา ในมือเขาถือซองเอกสารสีน้ำตาล ซองนั้นถูกวางลงบนโต๊ะไม้กลางห้อง เสียงกระแทกเบาๆ แต่กลับดังสะท้อนในหัวใจของชายหนุ่ม เขาไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา แม่ยายเปิดซอง เอกสารถูกดึงออกมาอย่างช้าๆ กระดาษสีซีดถูกยกขึ้นให้ทุกคนได้เห็น ลายเซ็นและชื่อเจ้าของบ้านปรากฏชัดเจน นี่คือชื่อของฉัน เธอประกาศด้วยเสียงหนักแน่น ไม่ใช่ชื่อของเขา บรรยากาศเงียบงันราวกับเวลาหยุดหมุน แขกหลายคนสูดหายใจแรง บางคนถึงกับส่ายหน้า ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ภาพลักษณ์ที่เขาสร้างไว้พังทลาย ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจนหายใจไม่ออก เลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ แสงไฟที่เคยสว่างไสว ตอนนี้กลับแสบตาอย่างประหลาด เงาของทุกคนทอดยาวบนพื้น ราวกับกำลังล้อมเขาไว้ ภรรยายกมือปิดหน้า เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เงาวับ เปื้อนรอยที่ไม่อาจลบเลือน ชายหนุ่มพยายามจะพูด แต่ลิ้นแข็งราวกับหิน เสียงที่เปล่งออกมาแหบพร่า ไม่มีใครอยากฟังอีกต่อไป แม่ยายหันกลับมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชา ไม่มีร่องรอยความเมตตาเหลืออยู่ เพียงความจริงที่โหดร้ายกำลังตัดสินเขา เขายกมือขึ้นเหมือนขอร้อง แต่ไม่มีคำพูดใดช่วยได้ ทุกคนเห็นเขาเป็นเพียงนักแสดง ที่ถูกจับได้กลางเวที เสียงหัวใจของเขาดังก้องในอก แรงกดดันถาโถมจนแทบยืนไม่ไหว พื้นไม้ที่มั่นคงกลับโอนเอนในความรู้สึก เขากลายเป็นคนแปลกหน้าภายในบ้านหลังนี้ เสียงสะอื้นของภรรยายังคงดังสะท้อน เธอหันหน้าหนีไม่กล้าสบตาสามี มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่ไหว ความเชื่อใจที่เคยมีแตกสลายไปในพริบตา ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ทุกก้าวที่เดินกลับยิ่งเพิ่มความห่าง สายตาของเธอแข็งกร้าวขึ้น เต็มไปด้วยความผิดหวังและเจ็บปวด คุณหลอกฉันมาตลอด คำพูดนั้นแหลมคมเหมือนมีด แทงเข้าไปในหัวใจของเขาอย่างจัง เขาสูดหายใจแรงแต่ไม่กล้าตอบ แขกหลายคนเริ่มหลบสายตา พวกเขาไม่อยากเห็นการแตกหักตรงหน้า บรรยากาศกดดันจนหนักอึ้ง แม้แต่เสียงนาฬิกายังดังชัดเกินไป แม่ยายก้าวเข้ามาอีกนิด แววตาของเธอเต็มไปด้วยการตัดสิน ไม่มีความสงสารเหลืออยู่แม้แต่น้อย เธอเอ่ยเสียงเรียบแต่คมกริบ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอโกหก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตะลึง ห้องที่เงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ชายหนุ่มรู้ทันทีว่าความลับอีกชั้นกำลังถูกเปิดเผย เขาพยายามส่ายหน้า แต่สายตาของทุกคนไม่เชื่ออีกแล้ว มือเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเล็กน้อยโดยที่เขาไม่รู้ตัว แม่ยายหันไปหาคนรับใช้ คนรับใช้พยักหน้าแล้วเดินออกจากห้อง เพียงไม่นานเขาก็กลับมาพร้อมแฟ้มอีกชุด เสียงเปิดแฟ้มทำให้หัวใจของชายหนุ่มหยุดเต้นไปชั่วขณะ เอกสารถูกวางลงบนโต๊ะ เป็นสัญญากู้หนี้จำนวนมหาศาล ชื่อของชายหนุ่มถูกระบุอย่างชัดเจน พร้อมตราประทับของเจ้าหนี้รายใหญ่ แขกบางคนอุทานเสียงเบา บรรยากาศที่อึดอัดยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มพยายามก้าวเข้าไปหยิบเอกสาร แต่แม่ยายก้าวมาขวางไว้ เงินที่เธออ้างว่าหามาสร้างบ้าน เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา จริงๆแล้ว มันคือเงินกู้ที่ใช้ชื่อคนอื่นค้ำ เสียงของเธอดังก้องจนไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง ชายหนุ่มตัวสั่น เหงื่อไหลชุ่มหลังเสื้อ เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ เขาอยากเถียงแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ภรรยาต้องมองเอกสารตรงหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหันไปมองสามีด้วยแววตาสั่นไหว คุณ ซ่อนอะไรจากฉันอีก คำถามนั้นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่ความมืด เขาก้าวถอยหลังอย่างไร้ทิศทาง ภาพสายตาของทุกคนทิ่มแทงไม่หยุด โลกทั้งใบเหมือนกำลังถล่มลงมา แม่ยายยกเอกสารขึ้นสูง แสงไฟสะท้อนกับกระดาษสีขาว นี่คือหลักฐานว่าเธอไม่ใช่เจ้าของ เธอแค่คนที่สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อปกปิดความล้มเหลว เสียงหัวเราะเย็นเยือกบางเบาดังจากแขกคนหนึ่ง มันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกชายหนุ่ม ความอับอายพุ่งขึ้นจนหน้าแดงจัด แต่ร่างกายกลับเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ภรรยาทรุดนั่งลงกับพื้น เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในหัวใจของเขามากกว่าคำพูดใด เขายกมือขึ้นแต่ไม่อาจปลอบเธอได้ แขกบางคนเริ่มลุกออกไป เสียงฝีเท้าเดินห่างออกทีละก้าว ทิ้งให้เขาจมอยู่ท่ามกลางความอับอาย ห้องที่เคยคึกคักกลับเงียบงัน แม่ยายยังคงยืนนิ่ง เธอมองเขาเหมือนมองสิ่งแปลกปลอม แววตาไร้ความเมตตาโดยสิ้นเชิง ความจริงทั้งหมดถูกเผยออกมาแล้ว ชายหนุ่มเหมือนถูกผลักไปที่มุมห้อง เขาไม่มีที่ยืนเหลืออีกต่อไป หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขารู้สึกเหมือนลมหายใจกำลังจะหายไป เสียงสะอื้นของภรรยายังคงก้อง ทุกถ้อยคำที่เคยโกหกกลับมากัดกินเขา บ้านที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจ กลายเป็นคุกที่กักขังความจริงอันโหดร้าย ชายหนุ่มก้มหน้าลง ดวงตาพร่ามัวด้วยความอับอาย เสียงหายใจถี่และแรง ร่างกายสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ แขกที่เหลืออยู่ยังคงจ้องมอง สายตาเหล่านั้นเหมือนหอกแหลม ทิ่มแทงเข้าไปทุกส่วนของร่างกาย ไม่มีที่ใดให้หลบซ่อน ภรรยายังนั่งกอดเข่าร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอก้องสะท้อนทั่วห้อง มันบาดลึกกว่าเสียงตำหนิใดๆ และทำให้เขาเจ็บจนแทบขาดใจ แม่ยายยืนนิ่ง สายตาเย็นชาราวกับน้ำแข็ง ริมฝีปากของเธอเม้มแน่น เหมือนปิดประตูความเมตตาไปตลอดกาล ชายหนุ่มกัดฟันแน่น ความเจ็บปวดในอกกลายเป็นโทสะ เขาเงยหน้าขึ้น แววตาเริ่มเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว ทุกคนกำลังตัดสินผม เสียงของเขาแหบพร่า แต่ไม่มีใครรู้ว่าผมต้องเจออะไร คำพูดนั้นสั่นคลอนแต่เต็มไปด้วยความเครียด แขกบางคนหันมองด้วยความระแวง บรรยากาศหนักขึ้นทุกขณะ เหมือนมีพายุพัดกรรโชกอยู่ภายในห้อง ไม่มีใครกล้าขยับตัว ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้า ฝีเท้าหนักและเร่งเร้า เสียงดังสะท้อนบนพื้นไม้ ทุกคนหันมองด้วยความตื่นตระหนก เขายกมือขึ้นทุบโต๊ะเสียงดัง เอกสารบนโต๊ะกระเด็นกระจาย เสียงกระแทกทำให้แขกบางคนสะดุ้ง หัวใจของภรรยาสั่นระรัว แม่ยายยังคงยืนนิ่ง แต่สายตาคมกริบไม่ละไปจากเขา นี่แหละ ตัวจริงของเธอ เสียงเธอเย็นเยียบจนทำให้เขาหยุดชะงักไปชั่ววินาที เขาหอบหายใจแรง เหงื่อไหลท่วมร่าง มือสั่นจนไม่อาจควบคุมได้ ความโกรธและความอับอายกำลังกลืนกินสติ ภรรยาค่อยๆลุกขึ้น เธอก้าวถอยหลังอย่างหวาดกลัว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง ฉันไม่รู้จักคุณอีกต่อไป ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าแลบกลางใจ ชายหนุ่มทรุดลงไปชั่วขณะ เสียงหัวใจดังเหมือนระเบิด เขาเงยหน้ามองเธอด้วยความสิ้นหวัง แขกบางคนเริ่มรีบออกจากห้อง ประตูเปิดและปิดเสียงดัง เสียงฝีเท้าดังรีบร้อน เหลือเพียงความเงียบที่กดดันยิ่งกว่าเดิม แม่ยายก้าวเข้าใกล้ เธอหยิบเอกสารจากพื้นขึ้นมา สายตายังคงจ้องตรงไปที่ชายหนุ่ม เหมือนดวงตาที่อ่านทุกความลับในใจ เธอไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง คำพูดนั้นเฉือนใจยิ่งกว่าใบมีด เขาสั่นศีรษะอย่างสิ้นหวัง เสียงร้องแหบพร่าหลุดออกมา ไม่ ผมไม่ยอม เสียงนั้นสั่นเครือ แววตาเต็มไปด้วยความดื้อรั้น เหมือนคนที่ถูกต้อนจนมุม เขาลุกพรวดขึ้นอีกครั้ง สายตาแดงก่ำและคลุ้มคลั่ง ก้าวเข้าหาภรรยาที่ถอยหนี แขกที่เหลือร้องอุทานด้วยความตกใจ ภรรยาหลบหลังแม่ของเธอ แม่ยายยืนขวางด้วยท่าทีเด็ดเดี่ยว ไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่น้อย เพียงดวงตาที่บอกชัดว่าเธอจะไม่ถอย ชายหนุ่มยืนนิ่ง หายใจถี่เหมือนสัตว์ที่ถูกขัง ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้อง จนได้ยินเสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรง เขาก้าวถอยหลังไปช้าๆ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บและความอับอาย ริมฝีปากกัดจนเลือดซึม แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนโกรธเกรี้ยว แม่ยายก้าวขึ้นอีกก้าว เธอพูดเสียงชัดเจน ความจริง ไม่มีวันถูกปิดซ่อน เสียงนั้นเย็นชาจนทุกคนขนลุก ชายหนุ่มยกมือขึ้นปิดหู เหมือนต้องการหนีจากเสียงเหล่านั้น แต่ยิ่งปิดก็ยิ่งดังในหัวใจ ความจริงกลายเป็นเสียงก้องที่ไม่อาจหลีกหนี ชายหนุ่มยืนนิ่ง ลมหายใจแรงจนอกกระเพื่อม ดวงตาแดงก่ำราวกับสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม ความอับอายและความโกรธผสมกันจนแทบระเบิด เขายกมือขึ้นสั่นเทา สายตากวาดไปรอบห้อง เห็นทุกคนกำลังมองเขาเหมือนคนแปลกหน้า หัวใจบีบรัดจนแทบแตกสลาย แม่ยายยังคงยืนนิ่ง เธอไม่ก้าวถอยแม้แต่นิดเดียว สายตาคมกริบเหมือนมีด แทงทะลุเกราะป้องกันที่เขาสร้างขึ้น ภรรยาแอบหลบอยู่ข้างหลัง น้ำตาเปียกชุ่มแก้ม มือเธอกำแน่น ราวกับพยายามยึดสติสุดท้ายไว้ ผมไม่ใช่คนล้มเหลว ชายหนุ่มพูดเสียงขาดห่วง คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความดื้อรั้น แต่ไร้พลังจนแทบไร้ค่า แขกที่เหลือเริ่มขยับถอยห่าง เสียงรองเท้าขูดกับพื้นไม้ดังไปทั่ว ทุกคนระวังตัวราวกับกลัวว่าเขาจะทำสิ่งที่คาดไม่ถึง บรรยากาศหนักอึ้งราวกับพายุที่กำลังจะถาโถม เขาหัวเราะเบาๆอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะแห้งแล้งจนทำให้คนขนลุก ริมฝีปากยกยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภาพลักษณ์ของชายผู้มั่นใจพังทลายลงสิ้น ทุกอย่าง มันควรเป็นของผม เสียงนั้นสั่นแต่แข็งกร้าว เขาก้าวเข้าหาแม่ยาย เงาของเขาทอดยาวทับเงาของเธอ แม่ยายไม่ไหวติง เธอยืนขวางด้วยท่าทีมั่นคง สิ่งที่ไม่ใช่ของเธอไม่มีวันเป็นของเธอ คำพูดนั้นเย็นเยียบจนทำให้เขาสะดุ้ง ภรรยาร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอเอ่ยเสียงสั่น คุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความผิดหวัง ชายหนุ่มยกมือขึ้นปิดหน้า เหงื่อไหลซึมตามไรผม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ทุกถ้อยคำที่ได้ยินเป็นเหมือนมีดกรีดซ้ำ เขาทรุดนั่งลงกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง เสียงหอบหนักดังสะท้อนในห้องเงียบ มือกำพื้นไม้แน่นจนข้อขึ้นขาว แต่ไม่มีสิ่งใดพยุงเขาได้ แขกบางคนยืนมองด้วยความเวทนา แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวว่าเขาจะระเบิดอารมณ์อีกครั้ง ความกลัวและความสงสารปะปนกันในบรรยากาศ แม่ยายเดินเข้าไปยืนตรงหน้าเขา เธอมองลงมาด้วยสายตาแข็งกร้าว นี่คือผลของการโกหก เสียงของเธอดังก้องสะท้อนในใจเขา ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำตาเอ่อเต็มดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีถ้อยคำออกมา เพียงเสียงหอบหายใจที่ดังสะท้อน ภรรยาก้าวออกมา เธอมองเขาด้วยแววตาหนักใจ มือสั่นเล็กน้อยแต่ตัดสินใจพูด ฉันไม่อาจอยู่กับคุณต่อไปได้ เสียงนั้นเหมือนประตูปิดลงตรงหน้า โลกของเขามืดสนิทในทันที หัวใจแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง แม่ยายเอื้อมมือดึงลูกสาวมากอด น้ำตาของทั้งคู่ไหลริน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าและความสิ้นหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเด็ดขาด ชายหนุ่มมองภาพตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความอิจฉาและเจ็บปวด ริมฝีปากพึมพำเบาๆ ทุกอย่างหายไปจากผมแล้วจริงๆ เสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มือทั้งสองข้างสั่นไม่หยุด เงาของเขาบนพื้นสั่นระริกไปพร้อมร่าง เหมือนกำลังจะดับลงในความมืด ชายหนุ่มก้มหน้าลงกับพื้น เสียงหอบหายใจดังสั่น เหงื่อผสมกับน้ำตาไหลอาบแก้ม ความมืดมนในใจเริ่มกลืนกินทุกสิ่ง ภรรยายืนกอดแม่ของเธอแน่น น้ำตายังไม่หยุดไหล เธอสั่นหัวชาๆ เหมือนไม่อยากเชื่อว่านี่คือคนเดียวกับที่เคยรัก แขกที่เหลือยืนนิ่งเงียบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยสิ่งใด เพียงแต่สายตาของพวกเขา เต็มไปด้วยความผิดหวังและการตัดสิน ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่น เสียงพร่าหลุดออกมาแผ่วเบา พวกคุณพรากทุกอย่างไปจากผม เสียงนั้นแตกหักราวกับกระจกแตก สะท้อนก้องไปทั่วห้องเงียบ ทุกคนขนลุกวาบ เขาลุกพรวดขึ้นทันที การเคลื่อนไหวรวดเร็วและแรง เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ถูกเตะกระเด็นล้มดังโครม แขกบางคนกรีดร้องด้วยความตกใจ ภรรยาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นระรัว มือกำชายกระโปรงแน่น ร่างกายแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว แม่ยายยกแขนกันลูกสาวไว้ สายตาไม่ละไปจากชายหนุ่ม เธอพูดเสียงเข้ม หยุดเดี๋ยวนี้ แต่เขาไม่ฟัง สายตาเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง ร่างกายสั่นระริก ทุกก้าวที่ก้าวเข้ามาเต็มไปด้วยแรงโกรธ แขกบางคนวิ่งหนีออกจากห้อง เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกพื้นดังก้อง ประตูเปิดปิดเสียงดังปัง เหลือเพียงความโกลาหลในบรรยากาศ ชายหนุ่มหยิบแจกันคริสตัลจากโต๊ะ มือกำแน่นจนเส้นเลือดผุด เขาเหวี่ยงมันลงกับพื้นอย่างแรง เสียงแตกดังสนั่นเศษแก้วกระจายไปทั่ว ภรรยากรีดร้อง แม่ยายยืนขวางอย่างมั่นคง เศษแก้วสะท้อนแสงระยิบ เหมือนประกายแหลมคมที่พร้อมจะทำร้ายใครก็ได้ ชายหนุ่มหอบหายใจหนัก สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความโกรธ เขาตะโกนออกมาสุดเสียง ผมจะไม่ยอมเสียทุกอย่างไป เสียงนั้นก้องสะท้อนในกำแพงสูง เหมือนคำประกาศจากคนที่ไร้ทางออก ทุกคนในห้องแข็งทื่อ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ภรรยา มือสั่นค้างอยู่กลางอากาศ น้ำตาเอ่อจนพร่ามองไม่ชัด ริมฝีปากสั่นพึมพำซ้ำๆ เธอคือทั้งหมดของผม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่กลับน่ากลัวกว่าคำขู่ เพราะมันคือเสียงของคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย ภรรยาส่ายหน้าแรงๆ น้ำตาไหลพราก เธอก้าวถอยหลังชนกำแพง ความกลัวจับหัวใจจนแทบหยุดเต้น แม่ยายก้าวขึ้นมาขวางอีกครั้ง เสียงเธอดังหนักแน่น ถ้าเธอก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว เธอจะไม่เหลืออะไรเลย คำพูดนั้นเด็ดขาดเหมือนคำตัดสินโทษ ชายหนุ่มหยุดชะงัก ดวงตาสั่นไหว เสียงหอบแผ่วลงเพียงเล็กน้อย แต่ไฟในใจยังคุกรุ่น เขามองไปรอบห้อง เห็นแขกบางคนยังยืนสั่นอยู่ตามมุม ทุกคู่ตายังจับจ้องเขา เหมือนมองสัตว์ร้ายที่หลุดออกมาจากกรง บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน เขากำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เลือดซึมออกมาแดงสด หยดลงบนพื้นไม้เป็นจุดเล็กๆ ในห้องโถงหรูที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเศษแก้วเลือดและเสียงร้องไห้ ความจริงเปลือยเปล่าถูกเผยออกมา ไม่มีที่เหลือให้เขาหลบซ่อนอีกต่อไป ชายหนุ่มยืนนิ่ง สายตาพร่าเลือนด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่นพึมพำไม่เป็นคำ เสียงหอบแผ่วแต่แฝงความเดือดพล่าน แขกบางคนรีบยกโทรศัพท์ขึ้น นิ้วสั่นพิมพ์เบอร์ฉุกเฉิน เสียงกระซิบกระซาบดังทั่วห้อง บรรยากาศกดดันเหมือนเวลาหยุดเดิน ภรรยากำมือแน่น เธอไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา ความกลัวบีบคั้นหัวใจ ทุกวินาทีช่างยาวนาน แม่ยายยังยืนมั่นคง ใบหน้าไม่แสดงความหวาดหวั่น เธอเอ่ยเสียงเย็นชา ความจริงทำให้เธอเจ็บ แต่การโกหกทำร้ายทุกคน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจชายหนุ่ม เขากัดฟันแน่น เลือดที่ซึมจากฝ่ามือหยดลงพื้นเพิ่มขึ้น หัวใจเต้นถี่เหมือนกลองศึก ทันใดนั้น เสียงไซเรนแว่วเข้ามาใกล้ แสงไฟสีฟ้าสลับแดงลอดผ่านหน้าต่าง แขกหลายคนถอนหายใจโล่ง ชายหนุ่มหันขวับไปทางประตู แววตาตกตะลึง เขาเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกรุมล่า ร่างกายแข็งค้างชั่วขณะ เสียงรองเท้าบูทกระแทกพื้นดังชัด ตำรวจหลายคนกรูกันเข้ามา ไฟฉายและเสียงตะโกนสั่งก้องห้อง หยุด ปล่อยวางทันที ชายหนุ่มสะดุ้ง แจกันแตกที่พื้นยังเหลือเศษแหลมคม เขาก้าวไปหยิบชิ้นหนึ่งขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไร้สติ แขกกรีดร้องอีกครั้ง ภรรยาปิดปากตะโกนเรียกชื่อเขา น้ำตาไหลพรากจนเสียงขาดห่วง หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนแตก ตำรวจเล็งปืนใส่ทันที เสียงเข้มดังชัดเจน วางมันลงเดี๋ยวนี้บรรยากาศตรึงเครียดเหมือนเชือกที่ใกล้ขาด ชายหนุ่มหอบหายใจแรง เศษแก้วในมือสะท้อนแสงสลัว เลือดไหลเปรอะฝ่ามือจนหยดเป็นทาง แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาตะโกนเสียงแตกพร่า พวกคุณไม่เข้าใจ ผมไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วโถง ทำเอาหัวใจทุกคนเต้นแรงกว่าเดิม ตำรวจขยับเข้ามาใกล้ ปากยังสั่งเสียงหนักแน่น อย่าทำร้ายใครเรามาที่นี่เพื่อช่วยเธอ แต่คำพูดนั้นเหมือนลมพัดผ่าน ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง หลังชนกำแพงเย็นเยียบ เหงื่อไหลท่วมใบหน้า สายตาวิ่งวนหาทางหนี แขกเบียดกันไปที่มุมห้อง เสียงสะอื้นคละเคล้าเสียงสวดภาวนา ทุกคนรอวินาทีแตกหัก อากาศหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก ภรรยาก้าวออกมาข้างหน้า มือสั่นเทาแต่พยายามยกขึ้น เสียงเธอแตกพร่า ได้โปรด อย่าทำแบบนี้ ชายหนุ่มชะงัก แววตาไหววูบ ริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูด แต่เสียงกลับติดค้างในลำคอ ตำรวจฉวยโอกาสขยับเข้าใกล้ เสียงก้าวย่ำชัดเจน ปืนยังเล็งตรงไม่ลดลง ทุกวินาทีคือเส้นแบ่งชีวิตและความตาย ชายหนุ่มหันมองเศษแก้วในมือ เลือดไหลอาบจนมือลื่น เขาหัวเราะสั้นๆแบบคนสิ้นหวัง เสียงนั้นทำเอาหลายคนขนลุก ถ้าผมไม่มีบ้านไม่มีศักดิ์ศรี แล้วผมจะเหลืออะไรอีก คำพูดนั้นพร่ำออกมาเหมือนคำสาป สะกดทุกคนให้เงียบงัน ภรรยาร้องไห้หนักกว่าเดิม เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด น้ำตาเปรอะเต็มแก้ม เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงอ้อนวอน สิ่งที่คุณเหลือ คือชีวิต เธอพูดทั้งน้ำตา อย่าทำลายมันด้วยมือคุณเอง คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจทุกคนที่ได้ยิน ชายหนุ่มสั่นเฮือก เศษแก้วในมือเกือบหลุด เสียงไซเรนยังดังอยู่ภายนอก ตำรวจทุกคนพร้อมรอคำตอบ เขาหลับตาแน่น น้ำตาไหลทะลักออกมา ริมฝีปากสั่นพึมพำเบา เหมือนคำสารภาพที่ไม่มีใครได้ยิน ชายหนุ่มยืนนิ่ง มือที่กำเศษแก้วเริ่มอ่อนแรง เสียงสะอื้นของภรรยาดังชัดเจนในหู หัวใจของเขาสั่นระรัวจนแทบแตกออก เขามองใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอ สายตาที่แม้จะหวาดกลัว แต่ยังเต็มไปด้วยความห่วงใย มันคือสายตาที่เขาเคยโหยหามาตลอดชีวิต เศษแก้วในมือค่อยๆหล่นลง ตกกระแทกพื้นดังแผ่วเบา เหมือนเสียงสะท้อนแห่งการปลดปล่อย ห้องทั้งห้องเงียบงัน ตำรวจรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ มือที่เคยแข็งกร้าวของเขาสั่นเทา แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความโกรธ มันคือความพ่ายแพ้ของจิตใจ ภรรยาทรุดลงนั่งร้องไห้ แม่ยายกอดเธอไว้แน่น แขกหลายคนถอนหายใจโล่ง น้ำตาบางคนไหลเพราะแรงกดดันที่เพิ่งคลาย ชายหนุ่มถูกพาตัวออกไปช้าๆ สายตายังหันกลับมามองบ้านหลังนั้น บ้านที่เขาเคยอวดอ้างว่าเป็นของตัวเอง แต่แท้จริงแล้วไม่เคยเป็นของเขาเลย ในเงียบสงัดของค่ำคืนนั้น ความจริงได้เปิดเผยจนหมดสิ้น ศักดิ์ศรีที่เขาสร้างด้วยคำโกหกพังทลาย เหลือเพียงร่างของชายที่สูญเสียทุกอย่าง ภรรยายกมือขึ้นเช็ดน้ำตา เธอหันมามองบ้านหลังนั้นอย่างเงียบๆ ไม่ใช่ด้วยความภาคภูมิใจ แต่ด้วยบทเรียนที่เจ็บปวด บ้านยังคงยืนตระหง่าน แต่หัวใจของใครบางคนได้พังทลายไปแล้ว เรื่องราวจบลงด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ และร่องรอยของคืนแห่งความทรงจำอันขมขื่น